คนเก่งก็ตกหลุมพรางได้ ยิ่งเป็นคนฉลาดและ ไอ คิว สูงเท่าไหร่ ก็ยิ่งหลงเชื่อทฤษฎีสมคบคิดได้ง่ายขึ้น เพราะพวกเขาเกลียดความไม่แน่นอนเป็นพิเศษ ในขณะที่เศรษฐกิจสั่นคลอน การเมืองยุ่งเหยิง จะมีคนมากมายออกมาอธิบายสภาพการณ์ที่เกิดขึ้นแบบคลุมเครือ ก่อให้เกิดทฤษฎีสมคบคิด ซึ่งไม่ว่าจะเป็นผู้ที่ศรัทธาในศาสนาอย่างแรงกล้า ผู้ที่คิดเห็นต่างสุดขั้ว หรือผู้ที่มีความรู้ก้าวหน้า ทุกคนตกหลุมพรางทฤษฎีสมคบคิดได้ทั้งนั้น ในเบื้องต้น ทฤษฎีสมคบคิดจะโน้มน้าวอีกฝ่ายโดยใช้อำนาจทางวิชาการหรือสติปัญญา อาทิเช่น ยู เอฟ โอ โหราศาสตร์ กรุ๊ปเลือด และแพทย์ทางเลือก เป็นต้น โดยมักได้รับการสนับสนุนจากผู้มีการศึกษา สตีเฟน ลอว์ ศาสตราจารย์แห่งมหาวิทยาลัยลอนดอน ผู้เขียนหนังสือเรื่อง Philosophy Files เรียกกับดักทางความเชื่อที่งมงายว่าหลุมดำทางสติปัญญา ลองสังเกตดูสิครับ บทสนทนาในชีวิตประจำวันของพวกเรา มีความเชื่อกับแนวคิดไร้สาระแฝงอยู่มากมาย สาเหตุที่แม้กระทั่งปัญญาชนก็ยังหลงใหลความเชื่องมงาย เป็นเพราะหลักการและทฤษฎีที่นำมากล่าวอ้างพวกนั้น ฟังดูน่าเชื่อถือมาก คนพวกนี้สร้างระบบความเชื่อของตัวเองขึ้นมา มากกว่าจะตอบโต้ด้วยเหตุผล อ้างข้อมูลซึ่งตรงกับจุดยืนทางความคิด โดยไม่ได้ผ่านการวินิจฉัยว่าตรงกับความจริงไหม พาอีกฝ่ายถลำเข้าสู่โลกของตัวเองอย่างช้าๆ ใช้ภาษาทางวิชาการที่ยุ่งยากและซับซ้อน แสร้งทำเหมือนเป็นผู้รู้แจ้งในสิ่งนั้น มีตัวอย่างหนึ่งที่เห็นชัดเจนมาก เวลาเกิดเหตุการณ์ครั้งสำคัญขึ้นในหน้าประวัติศาสตร์โลก เช่น การเกิดของฮิตเลอร์ อดอล์ฟ ฮิตเลอร์ หรือการเกิดเหตุวินาศกรรม เก้าทับสิบเอ็ด ผู้คนมักโยงเข้ากับคำทำนายของนอสตราดามุส นักทำนายในยุคกลาง เนื่องจากภาษาของเขาค่อนข้างคลุมเครือ ตีความได้หลายแบบ หรือแม้แต่ข้อสันนิษฐานว่าสหรัฐอเมริกาไม่ได้เดินทางไปเหยียบดวงจันทร์ ผู้คนส่วนใหญ่ที่หลงเชื่อเรื่องนี้ล้วนมีความรู้ความเข้าใจทางวิทยาศาสตร์เป็นอย่างดี ทว่าเมื่อคิดว่าตัวเองถูกต้อง สิ่งนั้นก็ประทับลงในสมอง เปรียบเสมือนความเชื่อทางศาสนารูปแบบหนึ่ง ไม่ต้องการหลักฐานหรือตรรกะใดๆมารองรับอีกต่อไป ช่วงปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ มีคนที่ทำงานให้กับทีมอพอลโล ซึ่งเตรียมประกาศศักดาให้แก่ประเทศอเมริกา ทั้งทางตรงและทางอ้อมจำนวนนับไม่ถ้วน คาดกันว่าในการดำเนินงานครั้งนี้อย่างน้อยที่สุดใช้คนถึง เจ็ดแสนห้าหมื่น คน ทว่าผู้คนที่ตั้งทฤษฎีสมคบคิดเรื่องนี้กลับย้อนถามว่าหากใช้คนดำเนินงานมากขนาดนี้จะเก็บความลับได้ยังไงอะ ทันทีที่ความสงสัยนี้แพร่กระจายไปทั่ว องค์การนาซาก็รีบเผยแพร่ภาพถ่ายจากกล้องดาวเทียมสำรวจ ซึ่งจับภาพในระยะห่าง ยี่สิบสี่ กิโลเมตรจากพื้นผิวดวงจันทร์ โดยบนนั้นมีร่องรอยของยานอพอลโลปรากฏอยู่จริงๆ อย่างไรก็ตาม ผู้คนที่เชื่อทฤษฎีสมคบคิดเรื่องนี้ก็ยังไม่ยอมเปิดใจเชื่อ มีข่าวรายงานว่าในปี สองพันยี่สิบ นี้ สมาคมคนเชื่อว่าโลกแบน เอฟ อี ไอ ซี วางแผนล่องเรือสำราญไปทั่วโลกเพื่อพาผู้คนที่เชื่อมั่นว่าโลกใบนี้แบน พิสูจน์เรื่องนี้ด้วยตาตัวเอง จากการสำรวจพบว่า สองเปอร์เซ็นต์ ของชาวอเมริกันเชื่อว่าโลกแบน คนกลุ่มนี้เป็นหนุ่มสาววัย ยี่สิบห้า ปี ผู้ได้รับการศึกษาเรื่องวิทยาศาสตร์เป็นอย่างดี และมีชาวบราซิลมากถึง สิบเอ็ด ล้านคน คิดเป็น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของประชากร คิดว่าโลกใบนี้แบนจริงๆสำหรับพวกเขา ทฤษฎีโลกแบนไม่ใช่เรื่องน่าตลกขบขัน ถึงขั้นตั้งใจจะผลิตจรวดเพื่อพิสูจน์ด้วยตัวเอง ช่วงต้นปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ กลุ่มคนผู้ไม่เชื่อเรื่องเอดส์ ตั้งข้อสันนิษฐานว่าไวรัส ไวรัส เอช ไอ วี ไม่ใช่ต้นเหตุของโรคเอดส์ ส่วนต้นตอจริงๆนั้นมาจากภาวะขาดสารอาหารกับสุขภาพอ่อนแอ ทั้งที่ไม่มีหลักฐานและมูลเหตุชัดเจน ทว่า ทาบอ อิมเบกิ ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐแอฟริกาใต้กลับเห็นด้วยกับข้อสันนิษฐานนี้ เขาปฏิเสธการช่วยเหลือและต่อต้านการรักษาโรคเอดส์ จากการตัดสินใจของเขาทำให้มีผู้เสียชีวิตมากกว่า สามแสน คน และมีเด็กมากกว่า สามหมื่นห้าพัน คนติดเชื้อ เอช ไอ วี ในประเทศเกาหลีเองก็มีชมรมอนาคีบนเว็บไซต์ Naver โดยชื่อชมรมมีความหมายว่าเลี้ยงลูกโดยไม่ใช้ยา เป็นแหล่งรวมตัวของผู้คนที่คิดแบบเดียวกัน มีจำนวนสมาชิกมากถึง หกหมื่น คน ผู้ก่อตั้งชมรมเป็นถึงแพทย์แผนตะวันออก เขาไม่เชื่อเรื่องการฉีดวัคซีนอย่างรุนแรง เลยพยายามเน้นย้ำให้รักษาด้วยวิธีตามธรรมชาติ ทำให้เด็กมากมายอยู่ในภาวะเสี่ยง พ่อแม่ซึ่งเข้าร่วมชมรมนี้ ส่วนใหญ่มีระดับการศึกษาสูงกว่าค่าเฉลี่ย ไม่น่าเชื่อว่าคนที่หลงงมงายเรื่องไร้สาระพวกนี้จะเป็นคนปกติทั่วไป ในตลาดหุ้นมีทฤษฎีสมคบคิดแบบนี้เกิดขึ้นบ่อยๆ ถ้าหุ้นตกหนัก พวกเขาจะรีบตามหาคนที่ทำให้ตลาดดิ่งลงเหว เพราะเชื่อมั่นว่าเรื่องแบบนี้เธอรู้อยู่ก่อนแล้วแน่ๆ ในขณะที่คนมีเหตุผลมากพอจะครุ่นคิดว่าข่าวลือนั้นจะส่งผลกระทบอย่างไรกับฉันบ้าง กลับกันในกรณีที่หุ้นพุ่งสูงขึ้นอย่างฉับพลัน พวกเขาจะคิดว่านี่คือแผนการร้ายของเหล่าผู้มีอำนาจ เชื่อมั่นว่าอีกฝ่ายพยายามปกปิดสถานการณ์กับนักลงทุนแมลงเม่าเอาไว้ ที่วิเคราะห์เช่นนี้ เพราะเป็นคำตอบที่ง่ายที่สุดแล้ว ตอนที่ผู้คนลือกันว่าบิตคอยน์จะราคาสูงถึง สามแสน วอนต่อหนึ่งหน่วย อสังหาริมทรัพย์ในเขตกังนัมจะราคาตกลงมาครึ่งหนึ่ง ข่าวลือพวกนี้ผสมไปด้วยความคาดเดากับกับความคาดหวัง ทว่าหากเราใช้เหตุผลไตร่ตรองให้ดี มายาคติทั้งหลายจะหายไป เหลือแค่ความเป็นไปได้ทางวิทยาศาสตร์ เมื่อใดที่เราอธิบายเรื่องพวกนี้ด้วยภาษาที่เรียบง่ายที่สุด ก็จะรู้และแยกแยะออกทันทีว่าเป็นเรื่องจริง หรือข่าวลือ ความรอบรู้เป็นเครื่องมือชาญฉลาดที่สุดในการใช้ตรวจสอบเรื่องราวเกินจริง เรื่องที่กุขึ้น เรื่องที่ถูกบิดเบือน หรือเรื่องหลอกลวง ซึ่งไม่ได้หมายความว่าคนที่เรียนมาสูงจะเป็นคนรอบรู้ได้ เพราะความรอบรู้นี้ต่างจากความรู้ เกิดขึ้นระหว่างจุดตัดทางความคิดเห็นอันหลากหลาย และเป็นจุดบรรจบระหว่างปัญญา ความรู้ และศีลธรรม เทียบเคียงแล้วความรอบรู้ตั้งอยู่เหนือประวัติศาสตร์ กฎหมาย ขนบธรรมเนียม ความเชื่อ วิจารณญาณ ความรอบรู้ไม่จำเป็นต้องศึกษาหรือค้นคว้าโดยละเอียด ไม่ต้องพยายามเป็นพิเศษ เป็นองค์ความรู้ที่ทุกคนแตกฉานได้ด้วยตัวเอง ซึ่งความรอบรู้นี้จะทำให้เราอธิบายสิ่งต่างๆได้ด้วยภาษาเรียบง่าย พริบตาที่เรากำลังหลงผิด คิดเองเออเองว่าตัวเองเก่งกาจเหนือใครๆ ความรอบรู้จะถูกตีวงให้อยู่ในพื้นที่จำกัด คนที่เรียนจบจากมหาวิทยาลัยชื่อดัง มีอาชีพการงานดี และสร้างผลงานโดดเด่น แม้ตอนนี้จะยังมีความรอบรู้เต็มเปี่ยม ก็ต้องหมั่นสำรวจตัวเองบ่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องธุรกิจหรือชีวิต หากเราพลั้งเผลอละเลยความรอบรู้ มีโอกาสสูงมากที่จะตกเป็นผู้แพ้ เพื่อนที่ดีตีจากไป กลายเป็นคนสิ้นไร้ไม้ตอกลงในที่สุด